ไปเริ่มที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับข่าวนี้นะครับก็คือข่าวของเหรียญไทยนะครับที่จะกำลังจะโด่งดังไปไกลระดับโลกนะครับต้องออกตัวเลยผมไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ทุกคนไปซื้อไปแห่ซื้อเหรียญ KUB นะหรือ KUB Coin นะแต่นี่คือข่าวล่าสุดนะครับที่ตอนนี้ร้อนแรงมากนะครับข่าวนี้เมื่อวันที่12ข่าวนี้เป็นข่าววันที่13นะเนี่ย13ปี2022นะครับก็คือข่าวล่าสุดเนี่ยนะที่บอกว่าเฮ้ย Bitkub เนี่ยเหรียญ Bitkub Coin เนี่ยนะครับจะถูก list บนกระดานเทรดยักษ์ใหญ่เช่น Poloniex นะครับซึ่งตัว Poloniex เองเนี่ยเป็นกระดานที่ วันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นเทรดเดอร์เนี่ยไม่รู้จักกระดานนี้ไม่ได้นะ ใครที่เป็นยุคแรกเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2016-17 มาเนี่ยจะรู้ดีว่าไอ้ตัวกระดานเทรด Poloniex เนี่ย นะครับมันเป็นกระดาน1ใน3 exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนั้นนะก่อนที่ Binance จะมาตีตลาดนะ มันจะมี Poloniex Bitfinex นะครับในยุคแรกๆเลยอ่ะเก่าแก่ที่สุดเลยนะแล้วก็ยืนยันตัวตนยากมากนะครับกว่าจะผ่านกว่าใครจะมีบัญชีหรือว่า KYC ได้นะครับซึ่งผมเนี่ย เคยยื่นเรื่องทำ KYC เนี่ย exchange เนี้ย3 เดือนกว่าจะอนุมัตินะครับแต่ปัจจุบันนี้น่าจะเร็วขึ้นแล้ว เนาะกว่าจะได้เริ่มเทรดใน exchange นี้นะครับแล้วก็เป็น exchange ที่เป็นต้นแบบ ของการปล่อยกู้หรือว่า lending เลย นะตัวนี้นะ Poloniex นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย เหรียญ KUB ก็ได้ list ขึ้นกระดานนี้แล้วนะ list แล้วนะเราก็ต้องมาจับตาดูละว่าราคานั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเหรียญ KUB จะพุ่งไหมนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเหรียญไทยอ่ะถ้าได้ list กระดานเทรดต่างประเทศอ่ะ มันมีอนาคตแน่นอนนะครับเพราะอะไร1มันมี volume 2มันมีเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาเทรดนะอันนี้คือข้อมูลล่าสุดเลยนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลข่าวใหญ่มากที่ผมอยากจะมาแชร์แบ่งปันให้กับคนไทยนะครับแล้วก็ ลูกศิษย์นะครับรวมถึงผู้สนับสนุนหลักได้รู้ก่อนเนาะแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าเฮ้ย ถ้าเหรียญ KUB เนี่ยจะไปดังไกลระดับโลกนะที่ผมเคยบอกว่าเหรียญไทยเนี่ยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะแต่จะต้องถูกเทรดอยู่บนกระดานเทรดต่างประเทศที่มันใหญ่พอ ซึ่ง KUB ยังไม่ได้ list บน Binance เนี่ย แต่เป็นฤกษ์นิมิตหมายที่ดีนะครับที่ ไป list อยู่บน Poloniex ก็เป็น exchange อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับก็ติด1ใน10อะนะ exchange ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะก็คือ Poloniex นะครับ อันนี้คือข่าวแรกเลยนะครับอันนี้ถูก list เรียบร้อยแล้วนะถูก list บนกระดานเทรดแล้ว นะยินดีด้วยนะเหรียญของคนไทย เนาะต่อมาครับข่าวต่อมาครับก็ยังไม่พ้นครับเรื่องของ KUB นะครับหรือเหรียญ KUB Coin ล่าสุดนะครับวันที่12ก่อนข่าวนี้นะก่อนข่าวนี้นะครับวันที่12เนี่ย KUB Coin เนี่ยประกาศนะครับเตรียมอะไร เตรียมรองรับเหรียญบน ERC 20 ของ Ethereum 6 โมงเย็น นะครับของวันที่12ซึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่ามันมีผลยังไงนะครับถ้า KUB หรือว่า KUB Coin เนี่ย ปกติเนี่ย เวลาเราใช้งาน network หรือว่าเรา ใช้งาน USDT เนี่ยมันจะมี network ใช่ไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ยของ USDT เนี่ยที่ใช้ได้เนี่ยบน KubCoin เนี่ยบน Bitkub เนี่ยก็จะเป็นพวก ERC 20 โดยเฉพาะเหรียญที่มันเป็นอะไร stable coin จะใช้ได้ ซึ่งมันก็จะมีค่าธรรมเนียมที่แพงแต่หลังจากที่ KUB ประกาศรองรับ Network ของ ERC 20 เนี่ย มันเปรียบเสมือนกับ KUB กับ Ethereum เนี่ยพัฒนาร่วมกัน คล้ายนะคล้ายต้องไปอ่าน roadmap อีกทีว่าเขาชี้แจงว่าอย่างไงนะ ไม่ได้บอกว่ามันไปฟิวชั่นกันนะแต่กำลังจะบอกว่า KUB สามารถรองรับ ERC 20 ที่เป็น Network ของ Ethereum ได้นั่นหมายความว่าถ้ามันเปิดรองรับตัวนี้เนี่ย นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ KUB เนี่ยมันจะมี network เป็นของตัวเองถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะหรือว่าเขาปรับแก้อะไรเนี่ยอันนี้ไปตาม roadmap อีกทีนะอันนี้ผมไม่แน่ใจตรงนี้นะครับว่าเขาเปลี่ยนอัลกอริทึมหรือเปล่าเนาะแต่ล่าสุดเนี่ยข่าวออกมาบอกว่าเฮ้ย KUB เนี่ย KubCoin เนี่ย Bitkub Coin เนี่ยประกาศรองรับ เหรียญบน ERC 20 นั่นหมายความว่าเหรียญที่อยู่บน chain Ethereum ที่ใช้ network ERC 20 ก็สามารถที่จะใช้ chain ของ Bitkub Coin ได้ อันนี้คือข่าวใหญ่มากเลยนะ และเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่า Ethereum เนี่ยมันเป็นเหรียญที่มันมี Market Cap ในตลาดคริปโตอันดับ 2 ของโลก ถูกปะแล้วการที่มันรองรับเนี่ยเหรียญที่เป็น Network ERC 20 หมายความว่าคนที่ใช้ Network ERC 20 ก็สามารถที่จะใช้ chain ของ KubCoin มันก็เหมือนกับการฟิวชั่นกัน ก็ต้องรอติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมี network จากต่างชาติเข้ามาใช้ chain ของ KubCoin มากขนาดไหนแล้วก็จะกลายเป็น network เครือข่ายที่ยิ่งใหญ่แผ่ เขาเรียกว่ากระจายตัวไปทั่วโลกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตามดู นะครับขึ้นอยู่กับ แนวโน้มของเหรียญด้วยว่ามันจะพัฒนาไปในมุมไหน เนาะ บางคนก็บอกเฮ้ยมัน decentralized หรือเปล่า centralized หรือเปล่าอันนี้ไปตามแกะกันเองนะเรื่องของ roadmap นะครับแต่ผมเห็นว่าข่าวเนี่ยสำคัญสุดแล้วในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ของคนไทยด้วยเนาะก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดโอกาสที่จะ ไปวิเคราะห์ทำกำไรกัน นะไปตามกันนะเหรียญ KubCoin นะครับ นี่ข่าวที่2ต่อมานะครับ ข่าวต่อมานะก็คือ ข่าว Bitcoin นะครับ อันนี้เคลียร์เนาะ นะ สำหรับเหรียญ KUB นี่เคลียร์นะ Bitkub ไม่ได้แนะนำให้ไปซื้อแต่กำลังจะให้จับตาดูนะครับแล้วก็ถ้าใครมองเห็นโอกาสก็เริ่มลุยได้เลย เนาะตรงนี้ นะครับอ่ะมาต่อมาข่าวใหญ่นะครับต่อมาก็คือเรื่องของเจ้ามือ Bitcoin นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้ตัวเจ้ามือ Bitcoin เนี่ยจริงๆมันก็มีเยอะนะที่เป็นวาฬในตลาดเนี่ยมันก็มีหลายตัวเหมือนกัน นะ ข่าวนี้เนี่ยบอกว่าอะไรนะครับบอกว่าเจ้ามือ Bitcoin รายใหญ่ที่สุดนะครับถ้าไม่นับกระเป๋ากระดานเทรดนะคือวาฬเนี่ยมันจะมีสองประเภทคือวาฬที่เรารู้ตัวตน ก็คือ Exchange กับวาฬที่เราไม่รู้ตัวตนก็คือกระเป๋าปริศนา แต่มีการเก็บ Bitcoin เพิ่มขึ้น นะครับอันนี้น่าจะเป็นวาฬที่เป็นกระเป๋าปริศนาที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร อาจจะเป็นคริปโตนัทก็ได้ <laughs> ไม่ใช่หรอกนะโอ้เยอะขนาดนี้นะครับจะเอาเงินมาจากไหนใช่ไหม นะครับ รายใหญ่ที่สุดเนี่ยถ้าไม่นับกระเป๋าของกระดานเทรดยังคงช้อนซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่อง ราคา 20,000 ดอลลาร์นะครับเนี่ยข้อมูลจาก Bitcoin InfoChart นะครับ InfoChart นะถ้าไม่รู้ว่ากระเป๋าวาฬตัวนี้เนี่ยได้ช้อน Bitcoin นะครับ 1,480 BTC เพิ่มตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนก็คือสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับทำให้ ถืออยู่ตอนนี้ทั้งหมดนะ 100,000 โอ้เท่าๆกับจีนเลยนะ ตัวเลขคล้ายๆของประเทศจีนเลย 132,888 883 BTC นะครับเนี่ยไอตัวเลขตัวนี้มาสอดคล้องกับ BTC ที่รัฐบาลจีนมีอยู่เลยนะคล้ายๆกันเลย ประมาณนี้เลย 128,000 ของจีนประมาณ 120,000 130,000 นี่แหละ รัฐบาลจีนนะครับในขณะที่หลายคนบอกเฮ้ยรัฐบาลจีนแบนแต่คุณรู้หรือเปล่าว่ารัฐบาลประเทศไหนมี Bitcoin มากที่สุด จีนนะถ้าไม่นับรวมสหรัฐนะ จีนเป็นรัฐบาลที่มี Bitcoin ครอบครองมากที่สุดเลย อันนี้น่าจับตามองนะว่ากระเป๋านี่เป็นของรัฐบาลจีนหรือเปล่า ที่เขาเก็บ Bitcoin เข้าไป ปล่อยข่าวแบบเฮ้ย Bitcoin จะตายแต่ตัวเองเก็บไง เนาะ ข่าวดีของ Bitcoin ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าวาฬเก็บของ กันเยอะมาก นะเก็บของกันเยอะมากๆเลยนะตรงนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าใคร นะครับ นะโอเคอันนี้ก็ นะครับราคาเหรียญ KUB นะดูนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ102 บาท 102 บาท นะครับ เรามาดู KUB นิดหนึ่ง ครับคอยนะครับ ซึ่งผมมองว่าเนี่ยทรงมันเนี่ยนะครับมันหยุดทำโลแล้วนะ เหรียญตัวนี้นะครับมันยกขึ้นเรื่อยๆยกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้น่าสนใจเลย เหรียญเนี่ยมันหยุดทำโล นะครับพอมันหยุดทำโลเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีโอกาสที่จะขึ้น เนี่ย แล้วมันก็เบรกไปแล้วด้วยนะ เบรกเส้นนี้ไปแล้วด้วย นะครับ เนี่ยเบรกเส้นนี้ อันนี้บอกก่อนนะไม่ได้ให้ไปซื้อนะ แบบวิเคราะห์ข้อมูลให้เป็นกลางแล้วก็ตัดสินใจกันเอาจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็เห็นไปแล้วว่ามันมีข่าวใหญ่มากตอนนี้นะครับมันมีข่าวที่เข้ามาแบบ บวกเยอะมากๆนะครับ นะอาจจะโดนข่าวสับขาหลอกก็ได้นะครับราคาอาจจะลงก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับเพราะฉะนั้นจะลงทุนในเหรียญของไทยก็ระวังกันด้วย นะครับ เนี่ยนะแต่ผมก็เห็นว่าเนี่ยราคามันปิ่มแล้วจะระเบิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับตามความรู้ความสามารถของแต่ละคนเลย นะตรงนี้นะ KUB ต่อมานะครับมาอยู่ที่ Bitcoin ของเราบ้างนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ย นะครับ Bitcoin ส่งสัญญาณบางอย่างที่น่าสนใจ สัญญาณนั้นเนี่ยมันมีชื่อว่า bullish divergence ครับ bullish divergence นะครับ นะ bullish divergence ก็คือเนี่ยตรงนี้ราคาลงโมเมนตัมของ RSI ยกขึ้น นะครับการที่ราคาจะไปเนี่ยมันจะต้องมีสัญญาณเหล่านี้แหละ bullish divergence แบบนี้ นะครับ แล้ว Bitcoin เนี่ยมีการหยุดอะไร ตรงนี้มันย่ำแหละ เนี่ย นะครับ นี่อาจจะเป็นสัญญาณอาจจะเป็นสัญญาณกลับตัว ของ BTC แล้วก็เป็นไปได้นะอันนี้ผมดูใน time frame day เลยนะ อาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวของ BTC แล้วก็เป็นไปได้แล้วผมมาวิเคราะห์ด้วยข้อมูล Fundamental ที่ผมมีนะครับจากข้อมูลสัปดาห์ก่อนแล้วก็สัปดาห์ถัดไปที่ผมบอกเฮ้ยทองคำจะลง ทองคำจะลง แล้วถ้าทองคำลงผลดีกับตลาดคริปโตอะไรได้ผลดีที่สุดก็คือ Bitcoin เราก็ต้องมาประเมินให้ทองคำน่าจะลงมาอีกแล้วถ้าทองคำลง Bitcoin จะเป็นยังไง นะครับแล้ว Bitcoin มีสัญญาณไหมก็มีสัญญาณนะ นะครับแต่ยังไม่เบรกแนวโน้มนี้ นะครับโซนที่คุณก็ต้องระวังก็คือโซนนี้แหละ เนี่ยกล่องบนนี้ กล่องเหลืองเนี่ย เพราะการที่มันจะไปเนี่ย มันต้องเบรกก่อน นะครับมันต้องไปอย่างเงี้ยเบรกย่อมันถึงจะไป นะแต่ถ้ามันยังเบรกไม่ได้เนี่ยมันอาจจะลงต่ออีกตรงนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณหลอก นะครับตรงนี้นะแต่เกิด bullish divergence แล้วก็ระวังนะครับระวังการสับหลอกนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย time frame ใหญ่ๆมันจะไม่ค่อยหลอกเท่าไหร่นะ time frame ที่โดนหลอกบ่อยๆก็คือ time frame เล็กๆที่เราเทรดกันนะครับ1นาที3นาที5นาทีเอาอันนี้โดนบ่อย นะครับสับหลอกเป็นว่าเล่นเลยก็ให้ทุกคนระวังตัวนะครับเรื่องของ BTC เนาะ นะครับอาจจะโดนหลอกนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมมองมุมนี้ ผมมองเป็นมุมนี้นะ นะครับแต่ อาจจะลงมาอีกก็ได้นะ อาจจะหลอกเราว่าขึ้นนะครับแล้วก็ลงมาอีก ตรงนี้ก็ได้ ลงมานี่ก็ได้ แล้วก็ขึ้นหลอกอีกรอบนึงลงนี่อีกรอบนึงก็ได้ นะครับถ้ามันเป็น time frame เล็กๆมากเนี่ยมันจะหลอกแบบนี้บ่อยแต่ถ้ามันเป็น time frame ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเจอบ่อยเท่าไหร่ สัญญาณหลอกนะ ก็ต้องรอดูว่าทองคำมันจะลงหรือเปล่าถ้าทองคำมันดิ่งลงไปเนี่ยคนก็เม็ดเงินก็จะแห่ไปที่ Bitcoin กันมากขึ้น เนาะอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะต้องบอกมุมมองส่วนตัวเลยนะครับที่ผมมองแล้วผมอ่านเกมตลาดว่าอนาคตนะครับทองคำจะ dump Bitcoin จะขึ้น นะ Bitcoin จะขึ้น นะครับแต่จะขึ้นแรงแค่ไหนเนี่ยก็ต้องตามต่อกันอีกนะครับเนี่ยตรงนี้นะให้เทคนิคมันบอกนะครับแต่มีสัญญาณ bullish เกิดแล้ว บน Bitcoin นะครับแล้วเราก็มา ดักเก็บของกันนะครับทองคำลงซึ่งในนั้นเนี่ยผมวางแผนไว้ว่ามันจะมีเหรียญประมาณ20เหรียญที่เราสามารถที่จะเปิด long position ได้ ส่วนทองคำนะครับ ลงต่ออีก นะครับผมมองแบบนั้นนะ ลงเยอะอาจจะลงอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็รอดูว่าจะถล่มหรือเปล่า นะครับก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดหรอกนะครับอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวเนาะไปฟังหูไว้หูนะครับแล้วก็ไปตัดสินใจกันเองอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใน time frame เล็กๆนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ นะครับส่วน BTC เนี่ยผมมองยังไงใน time frame เล็กเนี่ย ผมมองว่าน่าจะมีการปรับตัวนะน่าจะลงแล้วล่ะแถวๆนี้นะ น่าจะลงหรือเปล่า คิดว่าน่าจะลงนะระวังการกระทุ้งด้วยนะเพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญละ นะครับเนี่ย นะครับเห็นไหม bearish มาแล้วเนี่ย นะ Bitcoin นะครับใครจะเทรด Bitcoin นะ time frame สั้นๆเนี่ยเน้นไปที่ short นะครับ short นะเนี่ยตรงนี้ นะครับเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงนี้ นะแล้วมันก็จะเป็นมุมนี้ครับ พวด เด้งพวดเด้ง แล้วก็จะลงฮะระวังนะระวังโดนแบบนี้นะ นะครับเพราะตรงนี้ถือว่าเป็นแนวต้านแล้วอันนี้คือกรณีเล่นสั้น นะครับ เพราะฉะนั้น Bitcoin นะครับเน้นไปที่ ขาลง เกิด bearish แล้วนะครับก็ระวังตัวกันด้วยนะอย่าไปเฮ้ย Bitcoin ขึ้นจะไปแล้วเว้ยกลับตัวใหญ่แล้วเฮ้ยใหญ่ยังใจเย็นๆนะครับเนี่ย time frame 30 เห็นแล้วสัญญาณเล็กๆมาแล้ว เนาะก็เอาข้อมูลวันนี้ไปเทรดกันนะครับแล้วก็ถ้า BTC ลงเนี่ยง่ายๆเลยถ้าคุณจะเทรดเหรียญอื่นเนี่ยจะดู BTC เป็นหลักๆถ้าเทรดเหรียญอื่น BTC ลงก็โฟกัสไปที่ short นะครับในเหรียญอื่นๆนะ อย่าพยายามไปแบบ BTC ลงแล้วก็แบบพยายามไปเทรดเหรียญอื่น long เงี้ยมันก็จะเจ็บ นะครับเพราะต่อให้เราแม่นมั่นใจขนาดไหนเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามกลไกหรือเหรียญหลัก ในตลาดนะครับก็ให้ไปตามแนวโน้มเดียวกัน Bitcoin ถ้า short Bitcoin ก็เหรียญอื่นก็ short ไปด้วยแบบนี้เป็นต้นครับ นะครับสรุปก็คือเรื่องของเหรียญ KUB นะครับเหรียญไทยกำลังโด่งดังไกลระดับโลกนะครับไปย้อนดูได้นะแล้วก็เรื่องของทองคำและก็ Bitcoin นะครับจะได้อานิสงส์ถ้าทองคำถล่มลงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมสรุปให้เลยเนาะหลายคนไม่มีเวลาไปดูไม่มีเวลาไปสรุปอันนี้ผมสรุปมาให้แล้ว